บอกเลยนะครับว่าตัวข้าวเนี่ยหอมน่ารับประทานมากๆนะครับ สวัสดีครับไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่จะรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับส่วนประกอบอันนี้ก็คือง่ายๆเลยนะครับข้าวอบ 8 เซียนก็คือมีเครื่องประมาณ 8 อย่างนะครับตัวเครื่องเนี่ยสามารถปรับได้ตามความชอบนะหลักๆนะครับผมจะใช้ข้าวหอมมะลินะครับนะข้าวต้นฤดูหรือว่าข้าวกลางฤดูก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะมันจะต่างกันตรงที่ว่าใส่น้ำมากน้ำน้อยนะครับแต่ที่ผมใช้วันนี้เป็นข้าวหอมใหม่นะเพราะมันจะมีความหอมแล้วก็ค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับถัดมาจะเป็นเบคอนนะครับหรือว่าจะใช้แฮมก็ได้นะแปะก๊วยนะครับกุ้งแห้งเนื้ออย่างดีแช่น้ำนะครับให้เขานิ่มๆนิดนึงนะกุนเชียงอย่างดีนะครับแล้วก็พุทรานะครับอันนี้เป็นพุทราแห้งนะครับจะใช้เป็นพุทราเชื่อมก็ได้นะครับเห็ดหอมแล้วก็เผือกนะครับสุดท้ายก็จะเป็นแครอทนะครับนะก็เครื่องประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับก็เริ่มจากเดี๋ยวผมจะผัดตัวเบคอนนะครับอันนี้ก็ ตั้งกระทะนะครับแล้วก็รอให้กระทะร้อนนะครับอันนี้ผมใช้เป็นกระทะเหล็กนะ พอกระทะเริ่มร้อนนะครับใส่เบคอนลงไปนะครับ ถ้าใครใช้แฮมก็อาจจะต้องใส่น้ำมันเพิ่มไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะ แห้งเกินไปเนาะ นี่ถ้าหรือใครไม่ชอบเบคอนหรือแฮมจะใช้เป็นมันหมูก็ได้นะครับก็อร่อยเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเป็นเบคอนหรือแฮมมันก็จะมีความแบบว่า หอมๆนิดนึงนะครับอันนี้นะครับถ้าตัวเบคอนที่เราใช้น้ำมันมันน้อยนะครับเติมน้ำมันลงไปนิดนึงนะครับ มีให้ข้าวเขาแบบมีความมันๆนิดนึงนะมันจะมีความอร่อย นะครับ อันนี้นะครับเจียวเบคอนจนพอหอมนะครับผมจะใส่เผือกนะครับกับตัวเห็ดหอมลงไปผัดนะครับ นี่ก็เน้นเครื่องเขาเยอะนิดนึงนะ จากนั้นนะครับตามด้วยกุนเชียงแล้วก็กุ้งแห้งนะครับ จากนั้นตามด้วย พุทราแห้งนะครับ ใส่ลงไปนะครับผัดให้หอมเลย นะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยแครอทนะครับอันนี้ผมหั่นชิ้นใหญ่เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าชิ้นเล็กไปเวลาเราไปอบมันอาจจะเละได้นะครับ จากนั้นแปะก๊วยเชื่อมนะครับ จากนั้นนะครับปิดไฟก่อนนะสังเกตว่าผัดจนทุกอย่างเนี่ยได้กลิ่นหอมแล้วนะครับแล้วก็มีความแบบเหลืองๆนิดนึงนะ ผมจะใส่พริกไทยลงไปนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยตัวซอสหอยนางรมนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วดำนะครับอันนี้ก็ แต่งสีนิดหน่อยนะครับแล้วก็เพิ่มความหวานนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะครับชอบดำขนาดไหนก็ตามนั้นนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วย ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ จากนั้นเปิดไฟนะครับ แล้วก็เติมน้ำสะอาดนะครับลงไปนิดหน่อย ตัวน้ำนี่ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ นั้นนะครับ ก็หรี่ไฟเนาะแล้วก็ใส่ข้าวนะครับลงไป ข้าวตัวนี้ถ้าสะอาดอยู่แล้วก็ไม่ต้องซาวก็ได้นะครับนะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างมัน เข้ากันนั่นเองนะครับ ให้ตัว น้ำซอสนะครับต่างๆนะครับเข้าไปในข้าวสักนิดหนึ่งนะ สังเกตนะครับว่าข้าวเนี่ยผมไม่ได้ใส่เยอะนะ นี่นะครับพอข้าวเริ่มแห้งแบบนี้แล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ตัวหม้อข้าวกันนะครับใครชอบข้าวเยอะกว่านี้ก็ใส่ข้าวเพิ่มไปได้เลยนะ จากนั้นนะครับนำข้าวกับเครื่องที่ผัดไว้นะครับมาใส่หม้อหุงข้าว นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ผม หม้อเล็กนะครับใครจะทำหม้อใหญ่ก็ได้นะครับ ตามความสะดวกเลยนะ นี่นะครับจะได้ประมาณนี้จากนั้นนะครับอย่าเพิ่ง เคลียร์กระทะนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเอาน้ำสะอาดนะครับใส่ลงไป นะครับอันนี้ต้องตวงกับตัวข้าวนิดนึงนะครับอย่างของผมเนี่ยถ้าปกติแล้วเนี่ยข้าวหอมตัวนี้จะใช้ข้าว1น้ำ 1.2 นะครับก็เวลาเราหุงข้าวตัวนี้เราอาจจะต้องลดน้ำลงนะครับนะเพราะว่าเรา ผัดเครื่องนะครับผสมเครื่องปรุงนะครับผสมน้ำสะอาดไปแล้วนะ แล้วก็ตัวกระทะอย่างที่บอกนะครับที่เราเอามาทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าตัวเครื่องปรุงนะครับเขาจะติดอยู่ที่ตัวกระทะนั่นเองนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ก็คือรสชาติมันก็จะอาจจะเพี้ยนได้นะครับ นะ ก็ให้นำน้ำมาล้างกระทะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใส่กลับลงไปได้เลยนะครับ เราก็จะค่อยๆเติม น้ำเข้าไปนะครับอันนี้นะครับผมเอาให้แค่ พอท่วมข้าวก็พอ นะครับ นะอย่าลืมนะครับว่าถ้า ข้าวใครเป็นแบบไหนนะครับก็ให้ปรับลดน้ำเอาลงด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละที่อาจจะใช้น้ำไม่เหมือนกันนะครับนี่ วิธีการหุงนะครับก็หุงด้วยหม้อข้าวปกติแบบนี้ครับนะแล้วก็ปิดฝานะครับรอจนข้าวสุกนั่นเองนะครับ บอกเลยนะครับว่าตัวข้าวเนี่ยหอมน่ารับประทานมากๆนะครับนี่ เครื่องเยอะเครื่องแน่นกลิ่นหอมไปหมดเลย นะครับเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานแล้วก็ลองชิมรสชาติกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับสำหรับเมนูข้าวอบ 8 เซียนนะครับนี่เครื่องเน้นๆนะครับ ข้าวพอดีพอดีลักษณะคล้ายๆข้าวผัดเลยแม้เม็ดร่วนสวยมากเดี๋ยวลองชิมกันดูนะครับว่าสุกหรือเปล่านะ แล้วตักไปนะครับเจอเครื่องทุกคำแน่นอนนะครับ บอกเลยนะครับว่าข้าวอ่ะ นุ่มพอดีรสชาติจะมีความหอมนะครับ เมื่อกินทุกอย่างรวมกันนะครับตัวกุ้งแห้งให้ความเค็มตัวพุทราให้ความหวานหวานเปรี้ยวๆกุนเชียงให้ความหวานมันนะครับตัวเบคอนนะครับให้ความ เค็มหอมตัวเผือกให้ความมันๆนะครับตัวข้าวนุ่มพอดีปรุงรสแบบว่าไม่จัดมากนะครับทำให้เวลากินรวมกันรสชาติพอดีมากนะครับ เมนูนี้ ใครเปิดร้านอาหารนะครับใครทำโต๊ะจีนนะครับหรือว่าใครชอบทำกับข้าวอยู่แล้วนะครับลองทำดูนะครับหม้อหุงข้าวใบเดียวจบเลยนะครับไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ยังไงใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ